โรงพยาบาลไทยนครินทร์นะคะประกาศความพร้อมในการให้บริการไทยนครินทร์ Precision Oncology Center หรือศูนย์มะเร็งมุ่งเป้าเฉพาะบุคคลไทยนครินทร์ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพและรักษาโรคมะเร็งที่มีความทันสมัยแห่งหนึ่งของประเทศไทย ที่ประสานนวัตกรรมเทคโนโลยีระดับสากล ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะคะในการรักษาโรคมะเร็ง พร้อมด้วยทีมสหสาขาวิชาชีพนะคะและแพทย์ชำนาญการเฉพาะทาง โดยมุ่งเน้นการดูแลแบบเฉพาะบุคคล วินิจฉัยโรคนะคะและวางแผนการรักษาได้อย่างแม่นยำ อีกทั้งยังเป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาพนะคะที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างผู้มารับบริการในทุกช่วงเวลาที่สำคัญของชีวิต โดยได้มีการจัดงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะไปเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานำโดยคุณทิตินะคะประธานบริหารบริษัทโรงพยาบาลไทยนครินทร์จำกัดมหาชน พร้อมด้วยนายแพทย์อาคมนะคะอายุรแพทย์มะเร็งวิทยาและผู้อำนวยการศูนย์มะเร็งและรังสีรักษานายแพทย์คณินนะคะอายุรแพทย์ด้านเวชพันธุศาสตร์และเวชศาสตร์จีโนมเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
วันนี้นะครับถือว่าเป็นการเน้นถึงศักยภาพนะครับในการรักษาโรคมะเร็งของโรงพยาบาลไทยนครินทร์นะครับ ซึ่งวันนี้ผมสามารถยืนยันกับทุกท่านได้ว่าเรามีความพร้อมและเราจะไม่เป็นรองใครนะครับในการ รักษาโรคมะเร็งกับสิ่งที่เราได้จัดขึ้นทั้งหมด นะครับ ก็ เรามีความภูมิใจมากนะครับ แล้วก็อยากที่จะให้ทุกท่านนะครับ ได้มาปรึกษาแล้วก็ได้มาใช้บริการกับโรงพยาบาลนะครับ ขอบคุณครับ
ก็อย่างที่เรียนให้ทราบแล้ว ว่าวิชาโรคมะเร็งเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เรานับตั้งแต่เราถอดรหัสพันธุกรรมของมนุษย์ได้ ก็เลยทำให้ความรู้มากมาย ทีนี้ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย เราก็รู้มะเร็งมากกว่าเดิมใช่ไหมครับ ที่เราเน้นไปไว้แล้วว่ามะเร็งเนี่ยเราก็คนทั่วไปก็เข้าใจว่าเป็นโรคเดียวกันก็รักษาเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ เพราะถึงแม้มะเร็งก้อนเดียวกันก็มีความแตกต่าง แล้วนอกจากความแตกต่างในก้อนเดียวกัน ก็ยังมีการแตกต่างระหว่างบุคคลด้วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นมะเร็งก็จะต้องได้รับการรักษาไม่เหมือนกัน แล้วอย่างนั้นเราจะรู้ได้ยังไง เราจะทำยังไง เราก็ต้องมีการตรวจหา ลักษณะทางชีวโมเลกุล หรือว่าภูมิคุ้มกันของมะเร็ง ว่ามันมีความผิดปกติอะไร จะได้เลือกการรักษาได้เหมาะสม อย่างเคสที่เรา present ให้ ดู แล้ว แล้วอย่างหนึ่งจะเน้นเรื่องนี้ฮะ หลังจากที่รหัสพันธุกรรมถอดได้แล้วเนี่ย นอกจากเรารู้มะเร็งแล้วเนี่ยนะฮะ มีความแตกต่างแล้วเนี่ย เซลล์มะเร็งเนี่ยก็ ยังมีการ ไม่หยุดยั้งอ่ะพัฒนาไปเรื่อยๆ ก็จะนำไปสู่การดื้อยา อันนั้นสิ่งเป็นเป็นสิ่งที่เรากลัว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเริ่มรักษาตั้งแต่แรกก่อนที่มันจะกลายเป็นเซลล์ดื้อยา มันน่าจะรักษาได้ดียิ่งขึ้น อีกประการหนึ่งมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีใช่ไหมครับ เมื่อก่อนนี้เราก็ตรวจยีนทีละทีละตัวทีละตัว แต่ขณะนี้เราก็ตรวจได้ยีนทั้งหมดเลย ซึ่งเทคโนโลยีนั้นก็คือ next generation sequencing ซึ่งผมแสดงสไลด์ให้ดูไว้เนี่ย เครื่องที่มาหือมาเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่แล้ว ก็เท่ากับเป็นแบบ palm size เนี่ยนะฮะ อย่างเงี้ย แล้วก็เสร็จแล้วก็เป็น real time เราก็สามารถจะตรวจแล้วได้ผลทันทีแทนที่จะรอนาน ฉะนั้นจะเห็นว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันเปลี่ยน ความรู้เรื่องโรคมะเร็งก็เปลี่ยนใช่ไหมครับ สิ่งที่ผมพูดในวันนี้มันอาจจะเป็นแค่ตรงนี้ แต่ต่อไปก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปอีก แล้วอีกอย่างหนึ่ง ศูนย์มะเร็ง โรงพยาบาลไทยนครินทร์เนี่ยนะครับจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราก็จะมีคุณหมอเด็กๆทั้งหลายแหล่เนี่ยก็จะมารับช่วงต่อเรา เพื่อที่จะนำเอาความรู้ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นมาปรับปรุงและพัฒนา วันนี้เนี่ยท่านทูตมาลดีฟเนี่ยใช่ไหมฮะก็มาเปิดมาร่วมการเปิดให้เรา แล้วผมก็มีโอกาสได้นั่งคุยกับท่านเนี่ยนะฮะท่านก็สนใจเรื่องนี้ ท่านก็ให้ความเห็นนู้นความเห็นนี้ เราก็คิดว่าอันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งที่เราจะมี international relationship ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็มี international กับ National Cancer Institute ของ แล้วก็ Medical Center ที่ต่างประเทศอยู่แล้ว เราก็คิดว่าการถ่ายทอดเทคโนโลยีหรือความรู้ต่างๆ นี่ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากในยุคของโซเชียลมีเดียเยอะๆอย่างเงี้ย อย่างที่เราพูดในวันนี้เป็น precision oncology หมายคืออะไร หมายถึงการแพทย์ที่แม่นยำ แม่นยำใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการฉายรังสีเนี่ยเอ่อแต่ เราก็ไอแสงที่ออกมาเนี่ยมันก็จะแบบแม่นยำคือไปที่จุดเดียวเลย และปริมาณรังสีที่ออกมาจากหัวฉายแสงก็จะมี intensity เยอะ เพราะฉะนั้นการฉายแสงเนี่ยก็ไปที่จุดนั้น และปริมาณรังสีเยอะ คนไข้ก็ไม่ต้องนอนอยู่บนเตียงนาน ก็เท่ากับขยับตาปิ๊บก็เสร็จเลย ประมาณนี้ อันนี้จุดดีของเรา แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็สมมุติเราฉายไปใช่ไหมเนื้อเยื่อข้างเคียงนี้ก็ไม่ถูกถูกรบกวน โอกาสที่จะมีผลข้างเคียงก็น้อย เพราะฉะนั้นการฉายสังฉายฉายการฉายรังสีที่ไทยนครินทร์ก็จะไม่มีไหม้เกรียม ไม่มีคำว่าไหม้เกรียม แล้วเมื่อกี้นี้ที่ที่ฟังข้างบนเนี่ยเขาก็จะบอกว่า คนที่เป็นรังคนที่เป็นมะเร็งเต้านมข้างซ้าย เกิดว่าจะต้องมีการฉายรังสีที่ข้างซ้าย เขาก็จะมีเทคนิคในการที่ปรับไม่ให้ปริมาณรังสีเนี่ยไปถูกหัวใจน้อย อ่า
ก็ในแง่ของการตรวจพันธุกรรมนะครับเมื่อกี้ก็จะมีบางท่านถามว่ามันสำคัญแค่ไหนหรือยังไงนะครับ ในโลกปัจจุบันที่เราเข้าสู่เทคโนโลยีที่มากขึ้นที่ทันสมัยมากขึ้น ตอนนี้เนี่ยการตรวจพันธุกรรมซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า ดี เอ็น เอ เนี่ยเป็นพื้นฐานนะครับหรือเป็นพื้นฐานโครงสร้างของตัว ร่างกายของเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นตัวกำหนดรูปแบบการดำเนินชีวิตการเกิดโรคต่างๆได้นะครับแต่ว่าความผิดปกติทางพันธุกรรมเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าถ้าเอาคนทุกคนบนโลกเนี่ยมาตรวจหาความผิดปกติด้านพันธุกรรมโรคมะเร็งนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะตรวจเจอซึ่งเฉลี่ยเนี่ยจริงๆโอกาสที่จะตรวจเจอเนี่ยน่าจะไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าอย่างที่ในเคสที่วันนี้เรากล่าวถึงเนี่ยจะเห็นว่าหลายๆคนก็จะมีประวัติเสี่ยงเพิ่มเติมนะครับอันนี้เนี่ยก็จะทำให้โอกาสที่จะตรวจเจอเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยอย่างที่เรียนครับว่าแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นคน healthy ที่ไม่ได้มีปัญหา financial อะไรแล้วเราอยากตรวจถามว่าตรวจได้ไหมก็จะเห็นว่า สองเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละคนอ่ะไม่เท่ากันใช่ไหมบางคนก็จะมองว่าวิ สองเปอร์เซ็นต์ เยอะมากเลยบางคนมองว่า สองเปอร์เซ็นต์ นิดเดียวอันนี้ผมต้องเรียนขอบคุณทางทีมผู้บริหารกับทางอาจารย์อาคมมากๆที่ทางโรงพยาบาลเอกชนของไทยนครินทร์เนี่ยเราไม่ได้มองแค่เรื่องของการตรวจเทคโนโลยีต่างๆแล้วก็ในแง่ของการนำหน้าเรื่องของเทคโนโลยีอย่างเดียวแต่ว่าเรามองถึงเรื่องของการตัดสินใจของผู้ป่วยเป็นหลักด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เลยเป็นการประกอบกันว่าก่อนที่จะตรวจทุกครั้งเนี่ยเราจะต้องมีการตัดสินใจร่วมกันกับผู้ป่วยได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องว่าตรวจเพื่ออะไรนะครับการตรวจนี้ตอบโจทย์หรือเปล่านะครับอย่างเช่นการตรวจชิ้นเนื้อกับการตรวจเลือดจริงๆจุดประสงค์ในการตรวจอาจจะต่างกันการตรวจชิ้นเนื้อหลักๆเลยก็คือเรามุ่งเน้นที่จะหายาเพื่อที่จะมารักษาแบบมุ่งเป้าแต่การตรวจจากเลือดเนี่ยอาจจะมีการพูดถึงเรื่องของการดูแลกันในครอบครัวต่อเนื่องนะครับว่าใครในครอบครัวมีความเสี่ยงหรือเปล่าทำให้เกิดเรื่องของการดูแลแบบครบวงจรนะครับเป็น holistic approach ขึ้นครับผมอันนี้ก็เลยจากฝากทุกท่านด้วยครับว่าการตรวจพันธุกรรมปัจจุบันไม่ยากเลยนะครับจริงๆอยู่บ้านทุกคนเดี๋ยวนี้ search อินเทอร์เน็ตนะครับซื้อใน Shopee บางครั้งก็มีการตรวจที่เอามาตรวจที่บ้านแล้วส่งตรวจได้นะครับแต่สิ่งสำคัญเลยก็คือคุณแปลผลได้หรือเปล่าคนที่แปลผลให้คุณสามารถแปลได้อย่างมีประสิทธิภาพและให้คำแนะนำต่อเนื่องได้หรือเปล่ารวมถึงมีการดูแลต่างๆมารองรับแบบในโรงพยาบาลหรือเปล่าอันนี้อาจจะต้องเป็นสิ่งที่อาจจะต้องมาพูดกันต่อครับ
แต่แต่ผมไม่สนับสนุนให้ตรวจออนไลน์นะฮะ อ่าใช่ คุณจะตรวจคุณต้องเจอหมอก่อน
ขออนุญาตเสริมที่อาจารย์อาคมกล่าวไว้ครับว่าที่ความสำคัญที่เราจำเป็นจะต้องตรวจทั้งเลือดแล้วก็ตรวจทั้งชิ้นเนื้อเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมะเร็งของคนไข้เองเนี่ยจริงๆในมะเร็งระยะแพร่กระจายนะครับก็ไม่ได้มีแค่ก้อนเดียวเวลาเราตัดชิ้นเนื้อเนี่ยเราก็ตัดแค่ส่วนเล็กๆจากชิ้นเนื้อก้อนนึงเนี่ยเป็นตัวอย่างในการส่งตรวจมันจะมีความหลากหลายทางด้านสมมติว่าคนไข้มีก้อนซ้ายก้อนขวาสองก้อนเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันก็ได้ถ้าเราอยากได้ข้อมูลทั้งหมดเราก็ต้องเจาะทั้งสองสามตำแหน่งนะครับแต่เราไม่สามารถทำแบบนั้นได้เราก็อาจจะเจาะแค่ตำแหน่งเดียวแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเราตรวจจากในเลือดเพื่อดูว่าในเลือดเนี่ยมันเป็นการพูรวมของชิ้นเนื้อหรือส่วนประกอบของ ดี เอ็น เอ ของเซลล์มะเร็งที่มันหลุดออกมาอยู่ในเลือดเป็นการดูว่าโอกาสเกิดของชิ้นก้อนเนื้อตำแหน่งอื่นเนี่ยที่เราไม่ได้เจาะเนี่ยมันมีโอกาสเกิดยีนอะไรได้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยในคนไข้โรคโรคนึงเนี่ยอย่างเช่นมะเร็งปอดเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มียีนกลายพันธุ์อันเดียวอย่างที่เราทราบกันเมื่อสมัยก่อนปัจจุบันเนี่ยการตรวจหนึ่งครั้งเนี่ยอาจจะพบการยีนกลายพันธุ์ สองถึงสาม ตัวนะครับเวลาเราให้ยาไปแล้วเนี่ยเราก็ใช้การตรวจในเลือดเนี่ยตรวจติดตาม ว่าปริมาณของเซลล์มะเร็งแต่ละยีนกลายพันธุ์เนี่ยลดลงไหมเพื่อปรับการรักษา ยีนกลายพันธุ์ตัวอื่นที่เรายังไม่ได้ให้ยาได้ครับ
ซึ่งจะเห็นว่าจริงๆการตรวจในเลือดเนี่ยก็มีหลายวิธีด้วยนะครับมีหลายเทคนิคเหมือนกันซึ่งจุดประสงค์ในการตรวจก็อาจจะต่างกันบางตัวตรวจเพื่อใช้ดูเรื่องของการพยากรณ์โรคการรักษาบางอย่างตรวจเพื่อครอบครัวนะครับหรือการกลับมาเป็นซ้ำต่างๆเพราะมันขึ้นกับเทคนิควิธีการตรวจด้วยเหมือนกันนะครับเพราะอันนี้เนี่ยถ้าเกิดคนทั่วไปหรือหมอที่ไม่ได้เฉพาะทางจริงๆเนี่ยก็อาจจะสั่งตรวจที่ผิดนะครับทำให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับประโยชน์จากการตรวจได้ไม่เท่ากับที่เขาคาดหวังไว้นะครับเพราะฉะนั้นทางทีมทางคลินิกก็จะมีการแนะนำต่างๆครับว่าเราควรจะมี test selection แบบไหนนะครับการตรวจนี้เพื่ออะไรนะครับโดยละเอียดเลยครับ
สำหรับศูนย์มะเร็งมุ่งเป้าเฉพาะบุคคลไทยนครินทร์นะคะเปิดให้บริการแล้ววันนี้นะคะโดยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 นะคะหรือที่ ไลน์ Official ของทางไทยนครินทร์ได้เลยนะคะ